สวัสดีครับก็ต้อนรับสู่คำใบมูลเกษตรผสมผสานครับพี่น้อง ที่นี่ นะครับพี่น้องผมจะพาพี่น้องนะครับ มาเมืองวิธีการให้ยาไก่นิวคาสเซิลนะครับ อ่าแบบมือใหม่ครับพี่น้องด้านหลังของผมนะครับ อ่าแล้วก็ตู้ฟักไข่เพิ่งทดลองครับของนายเลี้ยงฟาร์มนะครับขอบคุณไอ้ไส้นะครับที่เป็นมอบ โอกาสให้นะครับ อ่า ที่เป็นทำตู้ให้นะครับแล้วก็ตู้ ฟักไข่ผมนะครับแล้วก็ นี่ครับ ลูกไก่บ้านครับ บอเองครับวันนี้ครับบอจาก แม่เองครับแยกออกมานะครับพี่น้อง อันนี้ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ เดี๋ยวจะให้ยามันครับวันนี้ให้ยานิวคาสเซิล นะครับเดี๋ยวไปเมืองกันวิธีการให้ยาผมถือพิษมองไหนนะครับดีชมได้ครับพี่น้อง นะไปเมืองกันครับพี่น้อง ครับนี่แหละครับไก่บ้านผมครับลูกไก่บ้านนะครับอายุเลยเจ็ดวันเนี่ยแหละครับแข็งแรง ครับผม อ่าแข็งแรงเติบนะครับ ส่วนน้ำนะครับที่ผมให้นะครับ เป็นน้ำไบโอสิบสองครับผม น้ำแดงๆเนี่ยครับไบโอสิบสอง นะครับแล้วก็อาหารนี่เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับผม ไว้สำหรับ ไก่น้อยโดยเฉพาะนะครับวิตามินหลายเป็นว่านะครับจากผู้คนเลี้ยงใหม่เด้อ อ่าเดี๋ยวเขาก็ จะไปให้ยาไก่นะครับวิธีการผสมยาไก่ ของนิวคาสเซิลนะครับของหลวงที่เขาไปขอมาเด้อครับผม แล้วก็ยอดนะ อ่า ว่าเป็นแบบไหน นะเรียนรู้ครับ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ผมก็เพิ่งเรียนรู้นะครับกลับมาเรียนรู้ที่บ้านนะครับ อ่านี่ครับคอกผมก็เฮ็ดแบบไม้นี่ครับเป็นไม้ ไม้ได้จาก อ่าของการไฟฟ้าครับเพิ่นมา เฮ็ดไฟฟ้าอยู่แถวบ้าน ไอ้กล้องใส่ไอ้สายไฟเพิ่นครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาผมก็เลยไปเก็บมาเฮ็ดเป็น คอกอนุบาลลูกไก่ครับเออบ่ได้เสียพ่อบาทครับเสียเงินซื้อตะปูอยู่ครับยี่สิบบาทพี่น้อง <laughs> เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน จะเป็นแบบไหนนะครับเด้อ เป็นจังไดครับมือใหม่ครับ ครับผมโอเคไปกัน ครับนะครับหลังจากที่เมืองไกลแล้วกันนะครับเมืองไกลผมไปแล้วนะครับแล้วผมจะหยอดนะครับอ่าก่อนที่จะหยอดนะที่มันสอนมานะครับพี่น้อง มันสอนผมมาจากกรมปศุสัตว์นะครับ อ่า ดึงน้ำ เข้าไปก่อนครับ เดี๋ยว นะครับมือใหม่ครับพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อครับ อืม
เต็มตะกร้าเลยบ่
นะครับเดี๋ยว ดึงน้ำไปแล้วครับ ในกระติกนี่ต้องมีน้ำแข็งนะครับผมใส่น้ำแข็งไว้นะครับเดี๋ยว เทลงไปผสมนะครับ
ยกยกยกออกไปบ่ ยกออกได้ ยกตะกร้าไปเลยบ่
มามา มากำลังกำลัง กำลังถ่ายทำอยู่
นะครับ ครับพี่น้องว่าหยอดแบบไหนนะครับ
ไปเอาไฟฉายมา ให้โทรศัพท์ก็ได้จ้ะ
อ่าครับผมหยอดทีละหยดนะครับพี่น้อง หยอดลงทีละหยดครับ
เดี๋ยวที่มองได้มันล่ะ
หยอดต้าเลยครับพี่น้อง ผมหยอดต้าเลยครับ
หมอถาม
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวจมูก
ยอดตาบางครั้งก็ยอดจมูกได้พอดี
แต่มันตัวไปใส่หมองหันละ
อืมครับผม
อืม อันหนึงนี่ได้ยอดได้หลายตัวบ่ครับ
ได้เป็นร้อยอยู่ครับเพิ่นมาอยู่กรมปศุสัตว์เพิ่นมานะครับ
อ่า
นี่ดอกไปใส่บ่ว่าหาบ่ว่ายี่สิบโตเบิดข้ามือเนี่ย
มือใหม่ นี่ครับ
เปียกกับหัวก็มีมาหาดหัว
อ่า
หาหัวหาผู้ดำไม่มาเธออยู่แต่ถอย ทำมาให้ถอยเลยแห้งเลย แห้งถอย
แก้ว แก้วติวอ่ะติวแก้วหมด
เออ
แห้งแห้งถอยแห้งแห้ง
สมุนครับเอาสมุนออกนะครับ
แห้ง
สมุนตัวกอกวนครับ
เปิดไฟไหนยังไง
มันไปฝุ่น เดี๋ยวมันถึงลำตัวได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวครับ อ่าเดี๋ยววิธีการจับไก่ยังจับบ่เก่งมันไดนะครับพี่น้อง
แม่ เออในก็ทายยูทูบมันตัว เออจะได้รับเงินประมาณไหนเจ้า
ยอดด้วยเรายอดด้วย
นะครับ อ่ายังซ่าอยู่นะครับพี่น้องมือใหม่
เออวันนี้มันยังรวยฮะตรงนี้ยังอ่ะ เสียเสีย
อ่าครับผมอ่าเริ่มคล่องแล้วพี่น้องเริ่มคล่องแล้ว <laughs> อ่าครับผมหยอดหยดหนึ่งนะครับ
เนี่ยซ้ายเฮียซ้ายมา
อ่าครับผม อ่าเริ่มครับเดี๋ยวจะมานี่ครับวิธีหยอดนะครับหยอดแบบที่ละหยดนะครับผมหยอดหยดหนึ่งเลยพี่น้อง
ไฟนะไม่ใช่หนอไฟ
อ่าผมบ่เดี๋ยวไฟมาครับไฟอยู่สวน เนี่ยหยอดชื่ออยู่ราศีนะครับเกษตรรุ่งเรืองครับอันละสิบห้าบาทครับพี่น้อง บ่แพงครับอย่างที่คิดครับ
เทียบมาไต่เหมือนกันนะ
บอกว่าผู้ใดจะเลี้ยง
เกษตรนะครับ
ต้องติดต่อเราสิ้น
ผมจะเรียกนะครับเด้อติดต่อผมได้เลยครับช่วงนี้แต่มีแต่พอพันแม่พันนะครับแต่พอพันแม่พันผมก็มีขายนะครับติดต่อได้ครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก เจ็ด สองนะครับพอพันแม่พันครับ
เลี้ยงไก่ต้องใจหักบอกเขาเลยดีล่ะ
แต่ว่าลูก ลูกไก่บะมีครับช่วงนี้ครับมีแต่พอพันแม่พันนะครับมีอยู่ประมาณสามสิบตัวยังได้ครับแวะมาเมืองครับที่พิกัดนะครับ คำใบมูลเกษตรผสมผสานนะครับ เปิด จี พี เอส มาแล้วครับ ถึงแน่นอนครับ เปิด จี พี เอส มาหรือว่าอยู่ที่บ้านก้อยครับบ้านก้อยหมู่สองตำบลดูอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเฮ้าเด้อครับเด้อพี่น้อง พอพันแม่พันครับสวยๆครับ
ตาบ่ค่อยดีไปเดี๋ยวนี้
แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากนี่มีแต่แม่พันธุ์นะครับ
ฮะ ตาบ่ค่อยดีไปเดี๋ยวนี้เล่นโทรศัพท์หรือว่า
เฮ้ยว่าจะไปแล้ว
พี่บ่สายตายังไงพี่ฮะ
แต่ว่าส่วนมากก็จะมีแต่แม่พันธุ์นะครับพี่น้อง
สายตายังไม่ใช่ อ๋อก็มาใกล้ใกล้ใกล้บ่เห็นเอาไปตรงนี้กันพอดี อ้าว
ส่วนมากก็จะมีแต่
กูก็เป็นด้วยกัน
แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์สวยๆของไก่บ้านนะครับ
อ้างตาไกลนี่บ่แทงตาเลยวะจะไปตี
ไก่บ้านเฮา
พอพอเต็มพิกัดเลย
อ่าครับผม
เดี๋ยวยานมาพ่อ
เออเข็มหยอดตัวนี้ดีเว้ยบ่ไหลแห้งจากเลย
อ่าครับผม
เก็บทำอะไรเงี้ยหน่อยกับพี่
มันมาตรฐาน
เออ
ของกูเดี๋ยวมัน
เริ่มคล่องนะครับ
บักสลิงบ่แม่นแนวบ่งั้นก็ อาบซ้ำอาบน้ำ
อ่าพอดีแทงตาไกลเลย
ครับผมพอดีไอ้ไส้คนมา หยอดน้ำครับของฟรีครับเขาต้องแบ่งปันครับนี่แหละอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
ครับ ลูกยอดมงคลครับ
ลูกหยอดมงคลนะครับ
กับขาวราชันเอ้าเป็นยอด
เดี๋ยวครับ ลงไก่ของมันเลย
ใส่แน่นี่ประหยัดดีเนาะ
อืม ครับผมโอเคครับเอาเก็บไว้เปล่าเอาไปปล่อยครับ
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นสายไกตี้ของเสียบ่เพิ่น
อันนี้ลูกไก่ตีครับจากดูไก่ชนนะครับจาก
ยอดมงคลขาวราชัน
ยอดมงคลครับ
เอาเขาให้สิบ่จ้างให้เทออก
เทลงเลยครับเทลงเลยครับ
คือว่าให้หนีไว้เลยว่า
บอกครับเทลงเลยครับผม นี่ครับ
นั่นน่ะหลอดไฟจิ๋วเลยนะจ้า
ของฟรี
หลอดไฟจิ๋วขึ้นอีกแล้วเด้นั่น
อ่าผมเอาขึ้นนะครับดอกไฟถูพื้นครับ
เย้นั่นอ่อนครับ
คนอีสานคือการแบ่งปันครับผม
ครับผมเอาแต่ฟรีมาครับกับต้องฟรีครับเอาเน้นนิดหน่อยครับพี่น้อง หลายคนนี้ใครได้ครับคนอีสานบ้านน้องครับพี่น้องนี่แหละครับสุขใดเราจะเท่าอยู่อีสานนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับกับคลิปนี้ครับมือใหม่หัดเลี้ยงไก่บ้านครับแบบเป็นบ้านนะครับหัดให้ย่าไก่ใหม่ครับ ขอบคุณครับที่รับชมกับอีสานบ้านกอยครับคำใบมูลเกษตรผสมผสานอย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับผม